สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะมือสองให้ชมกันเช่นเคยนะคะ คันนี้เป็น Vigo ตัว G ตัวท๊อปปี 06 เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 CC ดีเซลนะคะ ราคา 168,000 บาทค่ะ เครื่องดีเสียงนิ่มไม่อืดไม่เยิ้มนะคะ ขับ100กว่าสบายๆค่ะ ทางไกลไปได้นะคะ เหยียบฉิวๆ อัตราการเร่งดี เกียร์ดีไม่มีหลุดไม่มีหอนค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ รถกระบะเบอร์2 ภายในสวยมีกุญแจรีโมทด้วยนะคะ ภาษีพรบปี 65 168,000 บาท เล่มเอกสารมีครบนะคะ รถอยู่แถวศาลายา พุทธมนทลสาย 5 นะคะ สนใจติดต่อนัดหมายเข้าไปชมตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ ติดต่อคุยเพิ่มเติมกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป มีรายละเอียดใส่ไว้ด้วยนะคะ ซึ่งแอดมินได้ใส่ไว้ให้ทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจ ตัวแอดมินเองเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ